ครับ สวัสดีครับ ORP 3 ทางวันนี้มาอัปเดตข่าวลือในส่วนของ iPad mini เจ็ด นะครับ ก็มีหลายกระแสนะครับ แจ้งมาว่าขนาดของหน้าจอจะปรับขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ชิปตัวใหม่นะครับ ครับ เดี๋ยวมาฟังกันครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจครับ ครับ ตัวนี้นะครับผมขอเปรียบเทียบกับ iPad mini หก ด้วยนะครับ ขอเริ่มจากหน้าจอก่อนเลยนะครับ mini หก อยู่ที่ แปดจุดสาม นิ้วนะฮะข่าวลือ สอง กระแสของ mini เจ็ด นะครับ แปดจุดสาม นิ้วและ แปดจุดเก้า นิ้วนะครับ ในส่วนของชิปนะครับ mini หก ใช้ เอ สิบห้า Bionic mini เจ็ด นะครับ ใช้ เอ สิบหก Bionic หรือ เอ็ม วัน นะครับ เหมือน Air ห้า นะฮะ กล้องนะครับจะเท่ากันนะครับ กล้องหน้าหลังอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอได้ โฟร์ เค ยู เอส บี นะครับ เป็นแบบ ยู เอส บี ซี ธรรมดานะครับ การเข้ารหัสนะครับ เป็นแบบ Touch ไอ ดี ลำโพงเป็นแบบสเตอริโอคู่ทั้ง สอง ตัวนะฮะ ในส่วนของ Apple Pencil นะครับ ใช้ Apple Pencil สอง เหมือนกันนะครับ และในส่วนของกระแสข่าวนะครับ บอกว่าจะมี Magic Keyboard สำหรับมินิมานะครับ ถ้าในกรณีที่หน้าจอเพิ่มเป็น แปดจุดเก้า นิ้ว ผมว่าน่าจะทำมานะครับ แต่ถ้าไม่เพิ่มอาจจะไม่ทำมานะครับ ในส่วนนี้นะครับ ครับ ในส่วนของราคานะครับมินิหกนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ มินิเจ็ด อาจจะปรับเพิ่มเป็น สองหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ โอ้โห เท่ากับ iPad Air เลยนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะปรับจริงไหมนะ ในส่วนนี้นะครับ แต่ถ้าปรับหน้าจอมาผมว่าอาจจะมี Magic Keyboard มาสำหรับมินิมาก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่มีมานานแล้วนะครับ ครับ ถ้ามีข่าวอัปเดตอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวรีบแจ้งให้ทราบนะครับ ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เราลดให้ทันที ห้าสิบ บาท เหลือกล่องละ สองร้อย บาท ส่งฟรีค่ะ
แชมพูศิริราช แชมพูสูตรพิเศษอ่อนโยนต่อหนังศีรษะ ปราศจากซิลิโคน ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้ชุ่มชื้น เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ศิริราช ซอฟต์แคร์พลัส มีส่วนผสมของวิตามินอ ีและโจโจบาออยล์ช่วยบำรุงผิวกาย ให้ความชุ่มชื้น ช่วยฟื้นบำรุงผิวจากความแห้งกร้าน เผยผิวเปล่งปลั่งและเรียบเนียน สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Medical ซี พี ที หรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า